จะเป็นนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นส่วนผสมต่างๆของการ ยำชะอมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็นี่ตัวนี้เป็นชะอมอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกลูกชิ้นกับกุ้งครับท่านผู้ชมที่เราลวกเอาไว้ นะครับท่านผู้ชมก็จะมีพริกนะฮะหอมแดง มะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แครอท นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมว่ายำ นะฮะชะอมทำกันยังไงนะฮะท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำเอาพริกนะฮะ ลงไปตำนะครับ ครับเอาพริกใส่ลงไปตำเลยครับท่านผู้ชม พร้อมกับกระเทียมครับท่านผู้ชมนะฮะ กระเทียมสัก2 กลีบนะฮะเพื่อเพิ่มความหอม หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมตำเลยครับ ตำให้พริกแหลก ครับ ก็จะเอา นะครับในส่วนของแครอทนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ชะอมใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็นำ นะฮะ นำเอามะเขือ นะครับ ผ่าครึ่ง นะครับใส่ลงไปเลยท่านผู้ชมครับ มะเขือเทศครับใส่ครับท่านผู้ชม ก็เริ่มปรุงแล้วครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้ใส่นี่ลงไปนี่ครับน้ำตาล นะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าปรุงรส พอประมาณครับท่านผู้ชมไม่ต้องเยอะ ครับหลังจากนั้นบีบมะนาวครับท่านผู้ชม บีบมะนาวเลย ครับบีบมะนาวลงไปสักหนึ่งลูก แล้วเราก็จะตำ น้ำปลาเรายังไม่ต้องเติมนะครับท่านผู้ชม เราจะไปเติมทีหลังน้ำปลานี่ครับท่านผู้ชม เป็นคลุกเคล้าให้เข้าที่ก่อนนี่ครับ หลังจากนั้น นะครับท่านผู้ชม เราก็จะเอาในส่วนของน้ำยำ นะที่เราได้ เทลงไปเลยครับท่านผู้ชมก็เป็นน้ำยำ ที่เราตำนี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะเอาในส่วนของ นะฮะหอมแดง นะครับ หอมแดงใส่เลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะเอาในส่วน นะฮะเครื่องปรุงต่างๆนะฮะอย่างเช่นพวกปลาหมึก นะครับฮอทดอกนะฮะที่เราลวกไว้แล้ว ก็มีกุ้งลูกชิ้นปลาใส่ลงไปยำเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเอาลงไปยำก่อน เราจะมีน้ำปรุงนิดนึงครับท่านผู้ชม เราก็จะนี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาในส่วนของ ชะอมครับที่เราเด็ดเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราจะยำนะครับ ให้น้ำยำเข้าไปในส่วนของ เครื่องยำนะครับท่านผู้ชม รสชาติจะนัวไม่นัวก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ใส่น้ำลงไปนิดนึง เสริมด้วยน้ำปลาหน่อยครับท่านผู้ชม ตามด้วยน้ำปลา ครับนี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะคลุกเคล้า ไปเรื่อยๆ นี่ครับเราก็จะได้ ในส่วนของนะครับยำชะอมแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเมนูไม่ยากครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะทำการตักเสิร์ฟ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะทำการ ตักเสิร์ฟเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราก็จะได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับยำชะอมซีฟู้ดนี่ ใส่หมึกกุ้ง เมนูเด็ดของเราวันนี้ครับท่านผู้ชม นะทานกับข้าวนะครับทานเล่นนะครับได้สบายเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะได้แล้วท่านผู้ชม ครับนี่ครับ ยำชะอม ซีฟู้ดนี่ครับท่านผู้ชมครับ เมนูเด็ดของเราวันนี้ครับท่านผู้ชมหากครับท่านผู้ชมครับหากใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะ ต้องการให้ผมทำเมนูอะไรนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ครับให้การติดตาม นะฮะ ตะลอนไปทั่วเรื่องแนะนำอาหารด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องกราบขอบพระคุณมากครับ